ยว
เดี๋ยว มา ลีโอวันนี้มากี่ขวดฮะ
วาย
อ๋อ
สิมาว่าจะขวดอีหยัง
เอากับว่าลีโอ
ต้องถามว่าวันนี้ลีโอมากี่ลังฮะ
<laughs> แน่นแน่นเอาฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
มาเลยบ้านระเบียบวาทศิลป์ต้าวหยองเต้าทอง
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ลีโออย่ายอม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 
อย่าหยุดอย่ายอมอย่าหยุดเอาอีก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  เอาอีก นะ สุดยอดจริงๆเลยนะฮะ
ครับผม
เอางี้ดีกว่า
ยังไง
เสียงเรียกร้องกันแต่ว่าเนืองแน่นมากเลยนะกับสองเต้า
เฮ้ย จะได้เจอเลยเหรอเนี่ย
ทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วเสียงกรี๊ดดังๆให้กับท็อปนรากรต้าวหยองยุคลเด
มาเลยเสียงมาเลย
ช
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอยู่หน้าเวทีด้วยนะครับ มา ฝากซิงเกิลพี่ของน้องด้วยนะครับ ก็ตื่นเต้นมารอบที่สองแล้ว ผมนี่เป็นนักเต้นแต่อยากเป็นนักฮ้องอยากทั้งสองและทั้งห้องทั้งเต้นสอนน้องแน่อายน้องอยากห้องเพลงเป็นถึงอยากเป็นถึงอยากเป็นนักร้อง
อายนั้นเป็นนักร้องอายก็เป็นนักเต้น อยากห้องเป็นที่สอนให้เด้อน้องโดเรมีฟาเอ้าโรเรมีฟาสอนลาทีโดสอนลาทีโด โนเจโตท่องไว้ให้คล่อง
โด เรมี มี ฟาซอน ซอนลาทีโด โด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  เร มีฟาซอน ซอนลาทีโด โด เรมี มีมีมีฟาซอน มีฟาซอน ลาทีโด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 
โอ้ โดกระดอกกระเดีย โดบ่ลงจากเทือเป็นให้เอาเรือมีแต่โดโดโด เศร้าห้องสะนองเต้นอย่างเดียวสาโต คนเขาสิโฮกวดเอ็มร้อยสิลอยมา คนเขาสิโฮกวดเอ็มร้อยสิลอยมา เอาคน
โด เรมี มี ฟาซอน ซอนลาทีโด โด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  เร มีฟาซอน ซอนลาทีโด โด เรมี มีมีมีฟาซอน มีฟาซอน ลาทีโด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 
โดกระดอกระเดีย โดบ่ลงจากเทือเป็นให้เอาเรือมีแต่โดโดโด เศร้าห้องสะนองเต้นอย่างเดียวสาโต คนเขาสิโฮกวดเอ็มร้อยสิลอยมา คนเขาสิโฮกวดเอ็ม150สิลอยมา
ผมที่เป็นนักเต้นแต่อยากเป็นนักฮ้องอยากช่ำชองและถึงห้องถึงเต้นสอนน้องได้อายนอกจากห้องเพลงเป็นถึงอยากเต้นถึงอยากเป็นนักร้อง ขอบคุณครับ
เอาขอเสียงแฟนคลับระเบียบวาทะศิลป์เร็ว ปาด คือดีใจ
ฮะไปบ่เปลี่ยนแล้วคนหลายคน
ครับผมมื้อนี้ครับผมท็อปนรากรกับน้องต้าวหยองยุคลเดชนะครับมื้อนี้เป็นตัวแทนครับผมจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์มามอบข้อมูลข้อมูลให้กับพี่น้องครับปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับที่ได้มา
ครั้งที่สอง
ครั้งที่2เอาไม่ได้ซื้อออกต่อไป
อย่าชอบอย่าชอบ ดีใจครับผมดีใจที่ได้มาอีกครั้งแล้วก็ ทุกคนมาหาอีกรอบนึงนะครับผมมามวลมาฟังกับศิลปินหลายท่านนะครับ
แน่ครับ ครับมื้อนี้กาสิบอกบ่ค่อยเก่งปานใดครับเพราะว่าพ่อเอกอะก็คือเลือกคนเว้าบ่เก่งมานำกันกับบ่รู้คือกัน
อ่ะครับเพื่อว่าเป็นการล่อซ่าครับผมไปเลยครับไปกันต่อครับกับผลงานเพลงแมนครับเพลงอย่างก่อนเนอะ
บ่รอดสายด้วยนะครับ น่ามาแล้วตัว ขออนุญาตฝากผลงานเพลงนะครับเป็นผลงานเพลงใหม่ของท็อปนรากรเองครับที่ทางท็อปไลน์มิวสิกได้ เฮ็ดให้เพลงนี้ครับบ่เคย ร้องหน้าเวทีงานไหนมาก่อนเลยมือนี้เป็นมือแรกครับขออนุญาตฝากเพลงครับฮักบ่จำที่คำชะโนดครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับโอ้ยมีแห้งด้วยเนาะ หากเจ้า บอกคลายใส่แดนหัวใจ ไปใส่ละนอ นักให้ไอรอที่คำชะโนดอุดรธานีวอนปู่ศรีสุโธ ดลให้เจ้ากลับคืนมาทีหัวใจของไอ้คนนี้เฝ้าคอยคนดี ที่ คำชะโนด ขอบคุณครับ แต่โดนปันใด ใจ ยัง มัน ยังสำคัญ บ่เลือนหาย หลายปีผ่านที่นัดไว้สัญญาไว้หน้าโก ยา ละคำชะโนดแห่งนี้เอ้ยเด้อดอกว่าจา ขอปู่ย่าเป็นพยานเสียกันเอ้ยบ่มี เด้อ เอาลูกไปฟอดน้ำกันได้ครับเด้อ มา ที่คำชะโนดขอปู่ย่าโปรดดลหักลูกแน่ผู้สาวที่ไปบ่แค่ก็ลืมสัญญาที่เคยบอกปู่ ว่าปู่ศรีสุทโธย่าปทุมมาหากท่านพระโพ ช่วยดลใจเจ้ายอดชูให้กลับมาหากันเด้ออายเอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับผม ใส่แน่นใส่แน่นใส่มา ฮักกันลืมกันเราไป ผู้สาวจังมาทิมอายทิมอายและทิมอายทิมอายทิมอายและทิมอายทิมอายทิมแล้วบอกไปหาทิมสัญญาที่เคยบอกไว้ทิมหัวใจที่คำชะโนดขอปู่ย่าโปรดจงหักลูกคืนหัวใจสนิท หลายแท้ นอ มาใต้ต้นชะโนดเคยเอ่ยวาจายังจำได้ไหม ฮักแล้วสิบ่เลือนหายเสียดายไว้กอดที่คำชะโนดตอนหน้าปู่ย่าเอ่ยคำสัญญาที่ฮักกันโดดๆระวังถึงเพิ่นลงโทษก็หากเป็นเจ้า บ่จำสัญญา เอิ้นสั่ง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 เอิ้นสั่ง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 หัวใจเพ่พังหักยังบ่หายที่คำชะโนดปีกลายที่คำชะโนดปีกายหักบ่เลือนหายหักน้องยัง ว่าต่อหน้าปู่ย่า ขอบคุณครับผม วอนปู่ในเด้อข้าหน่อยหัวใจหน่อยไว้บอกต่อหน้าปู่คนผู้คนทิมลูกแล้วทิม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 แล้วกลับมาคำสัญญาที่เคยบอกปู่คำสัญญาต่อหน้าองค์ปู่คำสัญญาที่เคยบอกยา ที่คำชะโนดขอปู่ย่าโปรดเดี๋ยวหักลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้ด้วยนะครับช่วงนี้นะครับเป็นคิวของผมร้องจากให้น้องถ่ายรูป โอเสียเวลาครับผมขออนุญาตฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับเป็นผลงานเพลง cover นะครับขออนุญาตนำผลงานเพลงของ น้องซีแกรมนะครับจากค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับเป็นเพลงที่ ผมชื่นชอบมากๆนะครับผมกับผลงานเพลง พบรักที่แม่กลองครับ ผู้ใดร้องได้ซอยกับลองนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อ เนื้อคู่ น้องนางขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลองให้บ่าวอีสานมาเจอน้องค้างก็ยามทำทองอยากย้ำแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่ กลองสะพาย อีสาน ละไอเที่ยวมา ก็จนหน้าหอดจอดบนถึงเบิ่งบ้าน เพื่อน มาพอสาวแก้มเป็นเบิ่นใจสะเทือนพ่อหน้า ว่าจา เจ้าเบาแห่งงาม บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญเจ้าไม่หง ลอยเวินบ่าวพี่ชายสิตายยอ เอาพร มา สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อย นั่งรถมาไกลจากอีสานท่องเที่ยวลอยเลี้ยวให้ใจเบิกบานค้นพบสมภารพัดพาให้มาแม่กลองพัดชีนวลน้องพูดจา กัน หลงเธอใจหยุดสมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้ลงแดนงามถิ่นเมืองสายน้ำสาวเวลาลา นำใจ เอา บาดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับไปอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นละมาเจอรถนางตั้งต่างลางเรียงลางมาเดินพูดไทยแล้วก็เกิดยามมองมีน้องกันสองเขาจ้องมองตาพระยางเอ้ายางยางยางกันยางโยกขากำเดียวต่อไปสองเขาได้ ไปละพ่อบ้านแหลมพอมาแอมสอนใจน้ำบ้านขอเป็นว่านมาห่วมสอนน้ำพอหลงหากระดอลาเจ้าพอเอ้ยดอกเอ้ยหัวใจอายไม่อยู่เป็นมุงมุงคือจังหากไทยนับมือแห่งคิดไปหลายทนทอหัวใจระบาดอยู่ไกลหน้าเขากับหน้าแขนย้ำใส่หน้าเขากับหน้าแขนย้ำใส่สุขดังใจของอาย โท วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณียามลูกหนีจากกันขอให้อุปสรรคอย่ากั้นรักผูกพันกับสาวแม่กลองเอวมา ลงหัวละมันมาตำตอนใจมองในห้องอายหวยสาวคนสวยไปอีสานบ้านอายหมายสอนแต่เอียนางเส้นทางจะไกลดังแสนเงินบอกไกลเกินเรื่องใจหมายมากับอีสานไอ้ที่เคยมาใหม่ผูกพันหัวใจแม่น้ำมาดอกผู้สาวแม่กองละคนละโกก็โดนสิโง่มาดอก มา ดอก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ